ทำไม Gold Roger ถึงยิ้มตอนโดนประหารชีวิต เป็นเรื่องธรรมดาครับที่เวลาใครจะโดนฆ่าเนี่ย เรามักจะรู้สึกกลัวแล้วก็หน้าตาจ่อยๆ ใช่ไหมครับ แต่ทำไมโรเจอร์ถึงยิ้มแล้วดูมีความสุขไปดูฉากนี้กัน จากฉากที่โรเจอร์พูดว่าฉันมีทั้งเงิน ชื่อเสียงและอำนาจ เป็นเพราะเขามีครบทุกอย่างแล้วหรือเปล่าเขาเลยไม่กลัวตาย ถ้าวันนี้เรามีครบทุกอย่างแล้วเรากลัวตายไหมครับ กลัว กลัวเหมือนเดิม แสดงว่าข้อนี้อาจจะไม่ใช่นะ มาดูกันให้ละเอียดขึ้นครับ ตอนเริ่มฉากเลยเนี่ยพลเรือเขาพูดว่าวันนี้จะเป็นจุดจบของโจรสลัดครับ เขาได้จับหัวโจกที่ใหญ่ที่สุดของโจรสลัดมาประหารชีวิตให้ดูแล้ว คนที่โง่เดินตาม Gold Roger ก็จะจุดจบแบบนี้แหละ แต่ก่อนที่เขาจะสั่งสังหารเนี่ยโจรสลัดที่ดูอยู่ครับก็ตะโกนขึ้นมาว่าเฮ้ยแล้วสมบัติแกอยู่ไหน Gold Roger ครับก็เลยบอกทุกคนไปว่ามันอยู่ที่แกรนด์ไลน์ทั้งเงินทั้งชื่อเสียงแล้วก็อำนาจเนี่ยรอทุกคนอยู่ตรงนั้นแล้วคำพูดนี้มันแปลว่าอะไรครับ หลังจากเขาพูดจบก็โดนประหารทันที ทันใดนั้นทุกคนก็เริ่มวิ่งออกจากลานนั้นเลย เพื่อออกตามหาสิ่งที่ Gold Roger ทิ้งไว้ให้กับทุกคนครับ กลับมาที่คำถามว่าทำไม Gold Roger ถึงไม่กลัวตาย มันเป็นเพราะว่าเขาได้ทำเป้าหมายของเขาสำเร็จแล้วครับ ก็คือการให้แรงบันดาลใจ แล้วก็ passion กับโจรสลัดทุกคน และรางวัลทั้งเงิน ทั้งชื่อเสียงอำนาจเขาทิ้งทุกอย่างนี้ไว้ให้ทุกคนครับ ชีวิตเราเนี่ยหลายคนที่กลัวตายเนี่ยเป็นเพราะว่าเราอ่ะยังไม่ได้ทำสิ่งที่เราอยากจะทำเลยครับ ผมเชื่อว่าเป้าหมายหลายคนก่อนตายเนี่ยก็คืออยากมีความมั่งคั่ง ชื่อเสียงและอำนาจถูกไหมครับ แต่สุดท้ายครับวันที่เราได้ครบทั้ง 3 อย่างแล้วเนี่ยเราก็จะตระหนักได้ครับว่าเราไม่มีความสุข เราเคยรู้สึกไหมครับว่าเฮ้ยถ้าเรามีรถคันนี้นะเราจะมีความสุขมากเลย เราจะโอเคแล้วกับชีวิต หรือว่าเฮ้ยถ้าเราได้ iPhone รุ่นใหม่มา หรือว่าคอม gaming แบบดีๆเลยนะ เราจะมีความสุขมากครับ แต่พอเราใช้ไปสักพักหนึ่งอะความสุขเราก็หายไป และเราก็ค้นหาความสุขใหม่ ความมั่งคั่งชื่อเสียงอำนาจครับอาจเป็นเป้าหมายที่ดีให้เรามี passion แล้วก็เดินหน้าต่อ แต่สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตมนุษย์นะครับก็คือการมีคุณค่า วันที่ Gold Roger ตายไปครับ ทั้งเงินอำนาจชื่อเสียงครับเอาอะไรไปไม่ได้เลย แต่สิ่งที่ยังอยู่กับในใจทุกคนครับก็คือคุณค่านั่นเอง คุณค่าที่เขาได้เตรียมทุกอย่างเนี้ยไว้ให้คนอื่นต่อจากนี้ครับชีวิตเราไม่ได้มี infinity แล้วตายเร็วตายช้าไม่รู้ด้วยหนึ่งในสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขมากที่สุดนะครับก็คือการมีคุณค่าให้กับคนอื่นครับมามีคุณค่าให้กับโลกนี้กันนะครับผม